بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ หลังจากที่บทเรียนที่แล้วนะครับเราได้เรียนรู้กันถึงเรื่องของหลักฐานที่ปรากฏในอัลกุรอานนะครับ นะครับและสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงเรื่องของการขอชะฟาอะห์ หรือการขอความช่วยเหลือที่จะเกิดขึ้นในวันกิยามะห์นะครับ บทเรียนในวันนี้มีหัวข้อว่ากัมอันวาอัชชะฟาอะติวะมาอะอฎอมุฮานะครับในเมื่อเรารู้แล้วว่าในวันกิยามะห์จะมีการขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่วันนี้เราจะมาดูกันว่าการขอความช่วยเหลือที่จะเกิดขึ้นในวันกิยามะห์นั้น มีกี่ชนิด และอะไรที่เป็นการช่วยเหลือขอความช่วยเหลือที่ยิ่งใหญ่และสำคัญที่สุดนะครับเชคฮะฟิซอัลฮะกะมีเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านตอบบอกว่าอะอฎอมุฮัชชะฟาอะตุนอุซมา ฟีเมากิฟิลกิยามะตินะครับซึ่งการขอชะฟาอะห์หรือการขอความช่วยเหลือที่สำคัญที่สุดและยิ่งใหญ่ที่สุดที่จะเกิดขึ้นในวันกิยามะห์นั่นก็คือการขอความช่วยเหลือต่ออัลลอฮ์ในขณะที่มนุษย์รอคอยการตัดสินอยู่ในทุ่งมะฮชัรนะครับในขณะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงมาในวันกิยามะห์เพื่อที่จะตัดสินเรื่องราวต่างๆระหว่างของพระองค์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะได้รับหน้าที่ พิเศษเป็นหน้าที่เฉพาะ และตรงนี้เองที่บรรดาอุลามะจำแนกการขอชะฟาอะห์ออกเป็นสองประการ ประการแรกเรียกว่าชะฟาอะตุลคอซะห์แปลว่าชะฟาอะห์หรือการขอความช่วยเหลือ จากอัลลอฮ์สำหรับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพียงผู้เดียวเท่านั้นผู้อื่นไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับหน้าที่นี้อันที่สองเรียกว่าชะฟาอะตุนอามะห์แปลว่าเป็นการขอชะฟาอะห์ขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซึ่งมีผู้อื่นที่สามารถกระทำได้ หมายถึงท่านนบีเองทำได้และผู้อื่นก็สามารถกระทำได้ด้วยนะครับส่วนชะฟาอะห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการขอชะฟาอะห์ต่ออัลลอฮ์ให้เริ่มการไต่สวนพิพากษาในวันกิยามะห์ และเชคฮาฟิซท่านกล่าวบอกว่าวะฮิยัลมะกอมุลมะฮมูดอัลลซีวะอะดะฮุลลอฮุอัซซะวะญัลละและนี่แหละคือตำแหน่งที่ท่านรอซูลจะได้รับในวันกิยามะห์ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ทำให้ท่านรอซูลได้รับการสรรเสริญและเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์สัญญาไว้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตั้งแต่ตอนที่ท่านรอซูลยังมีชีวิตอยู่ในดุนยาแล้วบอกว่าอาซาอัยยะบะอะซะกะร็อบบุกะมะกอมัมมะฮมูดาอัลลอฮ์กล่าวไว้ในกุรอานบอกว่าหวังว่าพระผู้เป็นเจ้าของเจ้าจะทรงให้เจ้าได้รับตำแหน่งที่เจ้าจะได้รับการสรรเสริญนั่นเองนะครับนั่นก็คือตอนที่มนุษย์อยู่ในสภาพที่เดือดร้อน ยืนรอคอยเป็นเวลายาวนานมีสภาพที่เกิดความวิตกเกิดความกังวลและเกิดความกลัวในสภาพที่เหงื่อใครเนี่ยผมอ่านภาษาไทยเลยนะครับเพราะภาษาอาหรับจะยาว เหงื่อใครเนี่ยไหล นะครับท่วมตะตุ่มท่วมถึงหัวเข่าท่วมถึงเอวบางคนถึงเล็มฝีปากเนี่ยนะครับผู้คนก็เลยต้องพึ่งการขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันนั้นนะครับมนุษย์ก็เลยมุ่งหน้ารวมตัวกันหมายถึงบรรดาผู้ศรัทธารวมตัวกันในทุ่งมัชชัดเดินกันไปหาท่านนบีอาดัมและขอให้ท่านนบีอาดัมขอดุอาจากอัลลอฮ์หน่อย นะครับก็คือขอชะฟาอะห์จากอัลลอฮ์หน่อยให้เริ่มการไต่สวนพิพากษา ท่านนบีอาดัมก็บอกว่านี่ไม่ใช่สิทธิ์ของฉันก็เดินไปหาท่านนบีนูฮ์ท่านนบีนูฮ์ก็ปฏิเสธก็เดินไปหาท่านนบีอิบรอฮีมท่านนบีอาดัมบอกให้ไปหาท่านนบีนูฮ์ท่านนบีนูฮ์บอกให้ไปหาท่านนบีอิบรอฮีมใช่ไหมครับท่านนบีอิบรอฮีมก็บอกไม่ใช่หน้าที่ของฉันให้ไปหามูซา ท่านนบีมูซาก็บอกไม่ใช่หน้าที่ของฉันให้ไปหาอีสาท่านนบีอีสาก็ปฏิเสธอีกนะครับและสุดท้ายก็ไปจบอยู่ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวบอกว่าอานะละฮา อานะละฮาแปลว่าสิทธิ์นี้เป็นสิทธิ์ของฉันนะครับซึ่งปรากฏหะดีษที่ท่านรอซูลได้กล่าวเอาไว้โดยละเอียดนะครับ อันนี้คือชนิดที่หนึ่งชนิดที่สองเช่นว่าอัชชะฟาอะตุฟิฟติตาฮิบาบิลญันนะห์ชนิดที่สองก็เป็นชะฟาอะห์เฉพาะของท่านรอซูลนั่นก็คือที่การที่ท่านรอซูลจะขอชะฟาอะห์จากอัลลอฮ์คือขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้เปิดประตูสวรรค์ พอหลังจากที่มนุษย์ข้ามสะพานซิรอตไปแล้ว มนุษย์จะจะต้องไปถึงสะพานอีกที่หนึ่งที่ถูกเรียกว่ากันตะรอเป็นสะพานที่อยู่ระหว่างสวรรค์และนรกใช่ไหมครับและณจุดนั้นแหละประตูสวรรค์ยังไม่เปิดจนกระทั่งว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้ขอชะฟาอะห์จากอัลลอฮ์ให้เปิดประตูสวรรค์ และท่านรอซูลก็เป็นคนแรกที่จะได้เข้าสวรรค์และประชาชาติแรกที่จะได้เข้าสวรรค์คือประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ประการที่สามใช่บอกอัชชะฟาอะตุฟีอักวามินกัดอุมิรบิฮิมอิลันนารอัลลายัดคุลูฮาประการที่สามและสี่และห้าพี่น้องจำให้ดี หนึ่งกับสองเป็นชะฟาอะห์เฉพาะท่านรอซูลผู้เดียว สามสี่ห้าเป็นชะฟาอะห์ที่ท่านรอซูลได้รับ และมีผู้อื่นได้รับเดี๋ยวเรามาดูว่าใครบ้างประการที่สามก็คือชะฟาอะห์ที่ท่านรอซูลนะครับจะขอให้แก่กลุ่มชนกลุ่มชนหนึ่ง เมื่ออัลลอฮฺตะอาลาตัดสินแล้วว่าพวกเขาจะต้องลงนรกจะต้องลงนรกในวันนั้น ท่านรอซูลขอชะฟาอะห์คือขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ให้ช่วยเหลือคนเหล่านั้น พวกเขาจึงไม่ถูก ลงโทษในไฟนรกแปลว่าได้เข้าสวรรค์ ชะฟาอะห์ที่สี่ฟีมันดะคอละฮามินอะห์ลิตเตาฮีดอัยยะครุจูมินฮานะครับประการที่สี่เป็นชะฟาอะห์ที่ท่านรอซูลได้รับและผู้อื่นได้รับด้วยเดี๋ยวมาดูว่าใคร นะครับคือคนกลุ่มหนึ่งที่เขาเดิมทีแล้วตอนมีชีวิตอยู่ในดุนยาเนี่ยเป็นคนที่ให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์แปลว่าเคารพอัลลอฮ์ผู้เดียวไม่เคยทำชิริกต่ออัลลอฮ์เลยแปลว่าตอนตายเนี่ยไม่มีชิริกติดตัวนะ ไม่มีชิริกใหญ่ติดตัวไปจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ใช่ไหมครับเขาอาจจะมีบาปใหญ่ติดตัวไปที่เป็นความผิดที่ไม่ถึงขั้นชิริกนะครับแล้วอัลลอฮ์จะประสงค์ที่จะลงโทษเขาในไฟนรกแต่สุดท้ายท่านรอซูลขอชะฟาอะห์จากอัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์ตะอาลาช่วยบรรดาคนเหล่านั้นให้ออกจากนรก รอซูลอธิบายไว้ในหะดีษบอกว่าคนกลุ่มนั้นเนี่ยถูกหลังจากที่ถูกลงโทษในไฟนรกเนี่ยถึงขนาดที่ตัวของพวกเขาเนี่ยกอดิมตะฮะชู แปลว่าไม่เกรียม ฟาซารุวะซารุฟะฮมากลายเป็นสภาพเหมือนกับถ่านดำไหม้ขนาดนั้นแล้วเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานำบรรดาคนเหล่านั้นออกจากไฟนรกและไปโยนลงไปในแม่น้ำที่ถูกเรียกว่านะฮรุลฮายาตแปลว่าแม่น้ำแห่งชีวิตที่อยู่ในสวรรค์ ท่านรอซูลบอกฟายัมบุตูนะกะมาตัมบุตุลฮับบะตุฟีฮะมีลิลไซล ท่านรอซูลบอกเมื่อคนเหล่านั้นถูกโยนลงไปในน้ำแห่งชีวิตน้ำชุบชีวิต ใช่ไหมครับไหม้เกรียมไปแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขาร่างกายเนี่ยฟื้นขึ้นมาเนี่ยแต่ไม่ได้ตายนะแต่ว่าไหม้ใช่ไหมครับฟื้นเหมือนแบบหมายความว่างอกขึ้นมาเหมือนกับเมล็ดพืชที่มันงอกขึ้นมาท่ามกลางกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกราก ใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าคนกลุ่มที่สามเนี่ยที่สี่เนี่ยได้รับชะฟาอะห์หลังจากที่เขาถูกลงโทษในนรกไปแล้วชั่วระยะเวลาหนึ่ง คนกลุ่มที่ห้าชะฟาอะห์ที่ห้าอัชชะฟาอะตุฟีรอฟิดะรอญาติอักวามินมินอะห์ลิลญันนะห์นะครับเช่นบอกว่าชะฟาอะห์ที่ห้าก็คือการที่ท่านรอซูลและบรรดาผู้ที่มีสิทธิ์ขอชะฟาอะห์ในวันกิยามะห์ใช่ไหมครับที่อัลเลาะห์ตะอาลาอนุญาตเนี่ยเขาจะขอชะฟาอะห์ให้แก่คนกลุ่มหนึ่งซึ่งเขาได้รับการตอบแทนในสวรรค์ให้อยู่ในสวรรค์ชั้นอาจจะอยู่ชั้นต่ำสวรรค์มีกี่ชั้นครับ หนึ่งร้อยชั้นแต่ละชั้นมีอีกหลายขั้นที่ห่างกันเหมือนชั้นฟ้าและแผ่นดิน คนบางคนได้รับการตอบแทนในสวรรค์ในสวรรค์ชั้นต่ำท่านรอซูลและบรรดานบีและบรรดามาลาอิกะฮ์และบรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาจะอนุญาตให้เขาขอชะฟาอะห์ให้แก่คนเหล่านั้นให้ได้ขึ้นไปอยู่สวรรค์ชั้นสูงสูง ยกตัวอย่างเช่นอัลเลาะห์ตะอาลาเมตตาผู้ศรัทธาบางคน เขาได้อยู่ในสวรรค์ชั้นสูงแต่บิดามารดา และลูกของเขาที่มีอีหม่านเหมือนกันนะแต่ได้รับการตอบแทนในสวรรค์ชั้นต่ำอัลเลาะห์ตะอาลาเมตตาให้คนเหล่านี้ได้ขึ้นไปอยู่ในสวรรค์ชั้นสูงเหมือนกับลูกของเขาที่เป็นคนซอและห์นั่นเองเป็นคนดีนั่นเองและเชคก็บอกว่าทั้งสามอย่างที่กล่าวมาก็คืออันที่สามอันที่สี่อันที่ห้านั้นเป็นชะฟาอะห์ที่หมายถึงท่านรอซูลและผู้อื่นด้วยแต่ท่านรอซูลจะเป็นผู้แรกที่ได้รับการขอจากอัลเลาะห์ตะอาลาในวันนั้นซึ่งผู้ที่จะมีสิทธิ์ขอจากอัลเลาะห์ตะอาลาได้ในวันนั้นมีใครอีกอัมบียะห์บรรดานบีสองมาลาอิกะห์สามเอาลียะห์บรรดาผู้ที่อัลลอฮ์รักเขาและเขาก็รักอัลลอฮ์สี่อัลอัฟรอดหมายถึงใครพี่น้องหมายถึงเด็ก เล็กๆที่ตายไปก่อนที่จะบรรลุศาสนภาวะเมื่อถึงวันกิยามะห์อัลเลาะห์ตะอาลาจะให้เด็กเหล่านั้นสามารถที่จะขอชะฟาอะห์ให้แก่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ได้ในวันกิยามะห์นั่นเองนะครับและเชคก็บอกยัชฟะอูนะนะครับขอชะฟาอะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับซึ่งคนเหล่านี้สามารถที่จะขอชะฟาอะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขานะครับออกมาจากการลงโทษในไฟนรกและได้รับการยกฐานะในสวรรค์ด้วยนะครับและเชคก็กล่าวต่อบอกว่าและหลังจากนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ชะฟาอะห์จะให้การช่วยเหลือบ่าวของพระองค์เป็นการเฉพาะ อันนี้ไม่ได้ผ่านการขอจากผู้อื่นแต่อัลลอฮ์ตะอาลาให้ด้วยกับความเมตตาของพระองค์คนกลุ่มหนึ่งได้ออกจากนรกโดยที่ไม่มีใครขอชะฟาอะห์ให้ลายุซีฮิมอิลลัลลอฮ์ฟะยุดคิรุฮุมุลญันนะห์อัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์จะนำพวกเขาออกจากการลงโทษในไฟนรกแต่ เขาไม่เคยมีชีริกใหญ่ติดตัวไปถึงวันกิยามะห์นะครับซึ่งและอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้เขาเข้าสวรรค์โดยที่จำนวนของพวกเขามีจำนวนมากโดยที่ไม่มีผู้ใดล่วงรู้ถึงจำนวนคนเหล่านั้นได้ คนกลุ่มที่หกประการที่หกคือการขอชะฟาอะห์ในการลดหย่อนการลงโทษให้แก่ผู้ปฏิเสธศรัทธาบางคนแต่เป็นชะฟาอะห์เฉพาะท่านรอซูลเพียงผู้เดียวเท่านั้นและท่านรอซูลสามารถที่จะขอให้แก่ผู้เป็นลุงคืออบูตอลิบท่านเดียวดังรายงานหะดีษที่ท่านรอซูลได้กล่าวเอาไว้นะครับและมีหะดีษอีกบทหนึ่งนะครับในตอนท้ายเชคบอกว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวบอกว่าวะลาตะซาลุญะฮันนัมยุลกาฟีฮาวะตะกูลุฮัลมิมมะซีดในขณะที่อัลลอฮ์ตะอาลาจับชาวนรกโยนลงไปในนรกถูกลงโทษ นรกญะฮันนัมก็ยังคงกล่าวยังคงพูดแปลว่านรกพูดได้ไหมพูดได้ในวันกิยามะห์นรกจะพูดบอกว่ามีอีกไหม ใช่ไหมยังเรียกหา ชาวนรกเพิ่มยังขอเพิ่มอีกโดยนรกจะพูดบอกว่าฮัลมิมมาซีดใช่ไหมครับมีอีกไหมมีเพิ่มอีกไหมมีเพิ่มอีกไหมจนกระทั่งท่านรอซูลกล่าวบอกว่าฮัตตายะดะอะร็อบบุลอิซซะติฟีฮากอดะมะฮูฟะยันซะวีบะอฎุฮาอิลาบะอฎินวะตะกูลกัตกัตนะครับจนกระทั่งว่าอัลเลาะห์ตะอาลาพระองค์จะวางเท้าของพระองค์ อันนี้เรื่องอะไรซิฟาตคุณลักษณะของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเป็นคุณลักษณะที่เราทุกคนจำเป็นจะต้องศรัทธาว่าอัลเลาะห์ตะอาลาพระองค์ทรงมีเท้าที่เหมาะสมกับความยิ่งใหญ่และความสูงส่งของพระองค์เราจำเป็นจะต้องเชื่อมั่นว่าอัลเลาะห์มีแต่มีโดยที่ไม่เหมือนกับสิ่งใดโดยที่เราจะต้องไม่ตีความไม่บิดเบือนความหมายและไม่ปฏิเสธใช่ไหมครับซึ่งเมื่อนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาจะวางเท้าของพระองค์ลงไปในนรกและเมื่อนั้นนรกญะฮันนัมมันจะบดกันเข้า นะครับอัลลอฮฺตะอาลาวางเท้าลงไปแล้วนรกยะฮันนัมจะถูกกดทับลงไปจนกระทั่งนรกจะพูดว่าก็ก็พอแล้วพอแล้ว ไม่เอาใครเพิ่มอีกแล้วใช่ไหมครับวะอิซซะติกะขอสาบานต่ออำนาจของพระองค์ฉันไม่ขอใครเพิ่มอีกแล้วใครพูดพี่น้องนรกยะฮันนัมพูดและมีรายงานบางหะดีษรอซูลบอกว่าเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาให้ชาวสวรรค์เข้าสวรรค์หมดแล้วเนี่ยบริเวณของสวรรค์เนี่ยยังมีอาณาบริเวณว่างอยู่แปลว่ายังมีพื้นที่ว่างไม่มีผู้คนอาศัยในสวรรค์เมื่อนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงสร้าง มนุษย์ขึ้นมาสร้างสิ่งถูกสร้างขึ้นมาในวันนั้นและพระองค์ก็ให้พวกเขาเข้าสวรรค์ในวันนั้นเลยเป็นความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการเฉพาะโดยที่เขาไม่ได้ผ่านโลกดุนยานี้มาเลยดังนั้นเชคจึงพูดในตอนท้ายบอกว่าวะฟีดาลิกะมินันนุซูซิมาลายุฮซาฟะมันชาอะฮะฟะวะญะดะมินัลกิตาบิวัสซุนนะห์และยังมีหลักฐานมีตัวบทอีกมากมากเหลือเกินหากผู้ใดประสงค์ที่จะไปศึกษาและหาความรู้ในเรื่องเหล่านั้นดูเราสามารถที่จะพบได้ทั้งในอัลกุรอานและในสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม